Death is different.
เคยรู้สึกว่าการลง Trial เนี่ยมันยากเย็นซะเหลือเกินไหมครับ เล่นกว่าจะผ่านแต่ละด่าน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ จนผมได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมา จนทำให้การลง Trial เนี่ยเปลี่ยนจากความยากกลายเป็นง่าย แล้วก็สนุกขึ้นอีกเยอะเลยครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเทคนิคในการลง Trial นะครับ การเลือก Relic ที่จำเป็น buff อันไหนที่เราควรเก็บ debuff อันไหนที่เราควรเลี่ยง รวมไปถึงการเก็บแต้ม Ascendant ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allday Gaming นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Path of Exile สอง จะมาพูดถึงเรื่องของการผ่าน Trial นะครับ ว่าทำยังไงเนี่ยให้มันผ่านง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่ทราบว่า Trial คืออะไรนะครับ Trial ก็คือด่านที่เราจะต้องผ่านนะครับ เพื่อที่จะเก็บแต้ม Ascendant หรือว่าแต้มที่เราเอาไว้อัพ skill อาชีพของเรานั่นเองครับ ซึ่ง Trial เนี่ยทุกตัวละครก็จำเป็นที่จะต้องผ่านนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองครับ การลง Trial สามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ คือการใช้เหรียญ Ultimatum แล้วก็ใช้เหรียญ Djinn Barya ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงการลง Trial ด้วยเหรียญ Djinn Barya แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากกว่านั่นเองครับ มาดูที่เหรียญ Djinn Barya จะมีคำอธิบายว่า number of trial นะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ซึ่ง number of trial ตรงนี้จะเป็นการบ่งบอกจำนวนชั้นแล้วก็บอสที่เราจะเจอนะครับหนึ่งแปลว่ามี หนึ่ง ชั้นครับบอสหนึ่งตัวไปจนถึง สี่ ครับ ซึ่งมี สี่ ชั้นแล้วก็ต้องเจอกับบอส สี่ ตัวนั่นเองครับแต้ม Ascendancy ที่เราจะได้นะครับสอง point แรกเราจำเป็นจะต้องใช้ number of trial หนึ่ง ครับ ส่วน number of trial สอง เนี่ยใช้เพื่อลงเก็บแต้ม Ascendancy ที่ สาม กับ สี่ ครับ เลข สาม ก็จะเอาไว้เก็บแต้ม Ascendancy ห้าถึงหก ครับ ส่วน number of trial สี่ เนี่ยนะครับ ก็จะเอาไว้ลงเพื่อเก็บแต้มสุดท้ายแต้มที่ เจ็ดถึงแปด นั่นเองครับ หมายความว่าเราจะต้องลงทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเองครับ ถึงจะได้มาครบทั้งหมด แปด แต้มครับ ซึ่งการลง หนึ่ง ครั้งเนี่ยมันจะได้ สอง แต้มนะครับ สี่ แต้มแรกเนี่ยนะครับ หรือว่า Trial หนึ่ง กับ สอง เนี่ยเราสามารถหาได้จากการเล่นเนื้อเรื่องนะครับที่ Act สอง นะครับผมอ่าตรงจุด Trial of อะไรเนี่ยนะครับ Sekhemas เนี่ยนะฮะกดเข้ามานะครับผมแล้วก็ตรง Traitor Passage เนี่ยนะครับ มันจะมีบอสตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อบาบาร่านะครับ พอเข้ามาถึงนะครับ มันก็จะเป็นประตูเข้าไปที่ห้องบอสนะคะแล้วก็ต้องปลดผนึก สาม จุดนะครับ เพื่อสู้กับบอสครับ พอชนะได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เหรียญ Djinn Barya มาครับ พอเราได้เหรียญมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ Trial of sekhemas ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีจุด Warp Trial of sekhemas นะครับ ก็ให้เราเดินทางมาที่นี่ครับ แล้วก็ใช้เหรียญ Djinn Barya เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเริ่มต้น Trial ได้เลยครับ อ่าสำหรับ point สอง point แรกนะครับ Ascendancy สอง point แรกก็ทำที่นี่นะครับ Act สอง ส่วน point ที่ สาม กับ สี่เนี่ยนะครับ ก็เป็น Act สอง ของระดับความยาก Hard นะครับผมที่เดียวกันเลยครับ ส่วนถ้าเป็น Djinn Barya นะครับสามกับสี่เนี่ยนะครับ เราสามารถหาได้จากการ drop ใน map นะครับ in game นะครับผมซึ่งเราจะต้อง ไปลงพวก map เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาส drop มาได้ทั้งเหรียญ Djinn Barya แล้วก็ Ultimatum เลยครับ ใน Trial นะครับมันจะมีห้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า รูปแบบครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับจากง่ายสุดไปยากสุดเลยนะครับ แบบแรกครับง่ายสุดเลยก็คือห้อง Escape Trial ครับเราจะต้องวิ่งไปแตะแท่นคริสตัลนะครับ พอแตะเสร็จมันก็จะชี้ตำแหน่งต่อไปให้เราครับก็ให้เราวิ่งไปแตะเรื่อยๆครับจนครบก็จะสามารถผ่านด่านได้ครับ ห้องแบบที่สองนะครับก็ไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับคือห้อง Ritual Trial ครับ ห้องนี้นะครับเราจะต้องวิ่งไปตี monster ที่มันกำลังร่ายมนต์เปิดประตู warp อยู่นะครับตีให้ครบทุกจุดนะครับเราก็จะผ่านไปด่านต่อไปได้ครับ ห้องแบบต่อไปนะครับก็จะเป็นความยากระดับกลางนะครับคือห้อง Chalice Trial ครับห้องนี้นะครับก็คือเวลาเราเดินไปแตะจอกเลือดเนี่ยมันจะมีลูกศรเลือดชี้บอกตำแหน่งศัตรูนะครับที่เราจะต้องไปจัดการนะครับจะเป็นพวก monster ชื่อทองต่างๆนะครับ เราก็ไปกำจัดให้ครบนะครับก็จะผ่านไปด่านต่อไปได้ครับห้องต่อไปครับ Gauntlet Trial ครับห้องนี้นะครับมันจะเป็นการที่เราต้องวิ่งหาทางออกครับเพื่อที่จะไปถึงปลายทางนะครับโดยในด่านเนี่ยมันจะมีพวกกับดักเนี่ยวางไว้เป็นจุดๆนะครับผมให้เราระวังให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะมีประตูที่ล็อกอยู่นะครับเราจะต้องเดินไปสับคันโยกนะครับเพื่อให้ประตูเปิดออกครับห้องนี้ก็ใช้เวลาให้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องรีบครับเพราะว่าพวกกับดักเนี่ยมันจะทำลายค่า Honour ของเราเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับห้องที่ห้านะครับเป็นรูปแบบที่ยากที่สุดแล้วก็คือห้อง Hourglass นะครับพอเราแตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาทรายนะครับผมจับเวลาให้เราอยู่รอดนะครับจนกระทั่งเวลาหมดนะครับซึ่งระหว่างที่เวลานับถอยหลังเนี่ยมันก็จะมี monster เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระวังการโจมตีของ monster ให้ดีนะครับไม่งั้นค่า Honour เราเนี่ยลดกระจายแน่นอนครับก็ต้องอาศัยความไวนะครับในการฆ่า monster หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่มันกว้างๆเนี่ยก็พยายามวิ่งหลบ monster ไปก็ได้ครับเพื่อเลี่ยงการโดนตีแล้วก็เสียค่า Honour นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเลือก Relic กันบ้างนะครับหรือว่าเครื่องรางหรือว่าวัตถุโบราณอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเรียกซึ่งเจ้าตัว Relic เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะช่วยเราผ่าน Trial ได้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ อ่ามันจะมีหลายแบบนะครับแล้วก็มี option เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับที่ option เพิ่มค่า Honour Resistance ครับเป็นอันดับแรกครับ เจ้าตัว Honour Resistance เนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนอ่าพวก Resistance ธาตุต่างๆบนตัวละครของเรานะครับที่ช่วยเราถึกทนมากขึ้นนะครับเวลาที่เราโดนตีเนี่ย หลอด Honour ของเราเนี่ยมันจะลดน้อยหรือมากก็จะขึ้นอยู่กับเจ้าตัว Honour Resistance นี่แหละครับ อ่าเท่าที่ผมดูข้อมูลมานะครับ คิดว่ามันน่าจะตันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาลง Trial นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆ หาไอเทม Relic เนี่ยนะครับ ให้บวกกันแล้วค่า Hoenir Resistance เนี่ยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะครับที่ต้องทำนะครับผม เพราะว่าถ้ามันถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราจะผ่าน Trial ได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ๆ เลยครับ อย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ ค่า Hoenir Resistance อันแรกก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันที่ สอง ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ รวมกันแล้ว สอง อันนี้ก็ได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ ก็ขาดอีก สองเปอร์เซ็นต์ครับ จะใส่ให้เต็มหรือว่าจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างที่สองนะครับที่อยากให้โฟกัสก็คือ option ที่ช่วยเพิ่มค่า maximum Hoenir นะครับผม อันนี้ก็ทำให้หลอด Hoenir ของเราเนี่ยยาวขึ้นนะครับ ปริมาณ Hoenir ของเราเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากขึ้นครับ ก็เปรียบเสมือนหลอดเลือดของตัวละครของเรานั่นแหละครับทำให้เราอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับผมก็ช่วยให้เราผ่านง่ายขึ้นนั่นเองครับอ่าอย่างอันแรกผมก็ใส่เป็นค่า increase maximum Hoenir สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่ สอง increase maximum Hoenir สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่องเหลือเนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่เป็นพวก increase Hoenir restore ก็ได้ครับ เวลาที่เราเจอด่านน้ำพุนะครับใน Trial เนี่ย เวลาที่เราเติมค่า Hoenir ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเติมค่า Hoenir เนี่ยได้มากขึ้นไปอีกนะครับผม อ่าสำคัญเหมือนกันครับค่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าอย่างแรกที่ต้องโฟกัสเลยคือ Hoenir Resistance ครับ อย่างที่ สอง ค่า Maximum Hoenir แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือค่า Increase Hoenir Restore เนี่ยนะครับผม ส่วนนั้นอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับ จะใส่เป็นพวกที่ได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะสามารถซื้อของกับพ่อค้าได้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนพวกค่า option ที่ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยนะครับ ก็คือ option ที่มันไม่เกี่ยวกับค่า Hoenir นะครับผมก็อย่างเช่นพวกเพิ่มเลือดนะครับผมลด Critical Damage ที่ได้รับจากมอน หรือว่าพวกจำนวนการ drop อะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ level up ตัวละครของเราเนี่ยให้มันเก่งขึ้นได้นะครับผมแล้วก็มันมันก็จะได้ตัดปัญหาเรื่องที่ว่าเราสู้มอนใน Trial เนี่ยไม่ไหวนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าก่อนที่จะมาลง Trial ก็ทำให้เลเวลเราสูงๆไว้ก่อนนะครับ แนะนำว่าให้เลเวลนำ Trial เนี่ยไปสัก ห้า ขึ้นไปนะครับ ก็จะดีมากๆเลยครับ หรือว่าถ้าของเราแน่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลกับเรื่องพวกนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไอเทม Relic ที่มี option ตรงตามที่ต้องการเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มหามาก่อนก็ได้ครับผมใช้พวกเหรียญดีจินที่เรามีเหลืออยู่เนี่ยนะครับไปลงแล้วครับ แล้วก็ฟาร์มไอเทม Relic เนี่ยจนกว่าจะได้ option ตรงตามที่เราต้องการนะครับ รวมให้ได้ค่า Hoenir Resistance เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่อยมาลงให้ผ่านทีเดียวนะครับผมก็จะง่ายกว่าครับ การลงห้อง Trial เนี่ยนะครับ มันคือการวางแผนครับ ยิ่งจำนวนห้อง Trial เยอะเนี่ยนะครับ เรายิ่งต้องวางแผนให้ดีเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับ debuff นะครับผมที่อยู่บนตัวเราเนี่ยไปจนจบ Trial เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆครับ การเลือกลงห้องเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ดูห้องถัดไปไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะไปเจอกับอะไร เราจะได้เลือกลงห้องก่อนหน้าได้ถูกต้องนะครับ ห้องบางห้องเนี่ยนะครับ ที่เราลงไปเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเราเดินเดินห้องมาเรื่อยๆนะครับ จนมาลงห้องนี้นะครับ ห้องถัดไปที่เราจะลงได้เนี่ยมันมีแค่ choice เดียวนะครับ ก็คือห้องนี้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำสาปที่ร้ายแรงเนี่ยเราก็จะซวยมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เลือกลงห้องที่มันมี choice สองอันขึ้นไปนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวก buff ที่เห็นห้องล่วงหน้าหรือว่าเห็นห้องเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆครับ หรือว่าคำสาปที่ปิดการมองเห็นห้องนะครับ ผมจะเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆครับ เพราะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะไปเจอกับอะไรนะครับผมก็พยายามดูดีๆนะครับผมห้องที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็คือห้องที่มันสามารถ restore honor ของเราได้นะครับ แล้วก็ห้องที่มันเป็นการเก็บพวกน้ำศักดิ์สิทธิ์พวกนี้นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถไปซื้อ buff กับพ่อค้าภายหลังได้ครับ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางห้องที่มันได้น้ำพุเนี่ยมันก็จะมีพวก debuff ติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า debuff มันร้ายแรงเนี่ยก็ให้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เอาคำสาปที่มันดูแล้วมันรุนแรงไม่มากเนี่ยนะครับ ก็จะดีกว่าครับ การเก็บสะสมพวกน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถไปซื้อ buff ดีๆกับพ่อค้าได้นะครับ ซึ่งทำให้การลง Trial ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าเจอห้องที่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ควรเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้มี debuff พ่วงมาด้วยนะครับ กับอีกห้องนึงที่น่าลงนะครับ ก็คือห้องที่มัน restore ค่า honor ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า honor ของเราลดไปเนี่ยนะครับ เราก็ควรรีบลงห้องพวกนี้เลยนะครับผม แต่ก็ดูดีๆด้วยนะ บางห้องเนี่ยมันจะติดคำสาปมาด้วยครับนะครับ แล้วก็ทุกๆการจบห้องของเราเนี่ยนะครับ พอเราสู้บอสจบเนี่ยนะครับ เราจะได้เจอกับพ่อค้าทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแต้มพวกน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพ่อค้าระหว่างทาง แล้วมันไม่มี choice ไหนที่มันน่าซื้อเนี่ยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรีบซื้อทั้งหมดก็ได้นะครับ เก็บสะสมเอาไว้ก็ได้ เพราะว่าพอเราไปถึงห้องบอสเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็จะได้ซื้ออยู่ดีนะครับ ยกเว้นว่าค่า honor เราลดลงไปเยอะๆจริงๆนะครับ ก็สามารถไปซื้อกับพ่อค้าได้ครับ เพราะว่าพ่อค้าเนี่ยมันจะมี choice ในการเติม honor นะครับ เป็น choice แรกอยู่เสมอนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง buff กันบ้างนะครับ buff เนี่ยเราสามารถหาได้จากพ่อค้านะครับ ที่อยู่ในห้องตามด่าน แล้วก็จะอยู่ในห้องตอนจบบอสนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ คือ Major Buff กับ Minor Buff ครับ Major Buff เนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีราคาที่แพงกว่า Minor Buff ครับ buff ที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วก็ควรซื้อที่สุดเลยนะครับ เมื่อเราเจอในพ่อค้าก็คือ buff วิ่งไวครับ การวิ่งไวใน Trial เนี่ยมันจะช่วยเราได้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลบการโจมตีของ monster นะฮะทำให้เราไม่เสียค่า honor การหลบกับดักต่างๆนะครับทำให้ผ่าน Trial ได้ไวขึ้นนะครับ การได้ buff นี้มาเนี่ยหลายๆ อย่างเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะมากจริงๆครับ buff ที่ สอง ที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็คือ Skyring Crystal ครับ อันนี้จะทำให้เราเห็นห้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งห้องนะครับ จากปกติที่เราเห็นแค่ห้องปัจจุบันแล้วก็อีกสองห้องถัดไปนะครับ กลายเป็นว่าเราจะเห็นเป็นสามห้องนะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะครับทำให้เราวางแผนได้ดีขึ้นเยอะเลย หรือถ้าเกิดเราโชคดีจริงๆนะครับ แล้วเราเจอ buff ดวงตาเนี่ยนะฮะ อันนี้จะทำให้เราเห็น map ทั้งหมดเลยนะครับ หมายความว่าเราจะเห็นทุกห้องเลย อันนี้ดีโคตรๆเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอ buff นี้นะครับในพ่อค้าเลยนะ น่าจะหายากอยู่นะครับ อีก buff หนึ่งที่แนะนำเลยนะครับก็คือ Crystal Shard ครับ อันนี้จะทำให้เวลาที่เราโดนพวก Affliction หรือว่า Debuff เนี่ยนะครับมันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น buff นะครับผมก็ป้องกันได้ทั้ง Debuff แล้วก็ได้ทั้ง buff ไปในตัวนะฮะถือว่าดีมากๆครับอันนี้ อีกอันนึงนะครับที่ดีในบางสถานการณ์นะครับก็คือ Glowing Orb ครับ อันนี้ทำให้เวลาที่เลือดเราต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ มันจะทำการฟื้นฟูขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเลือดทั้งโล่พลังงานเลย แล้วก็จะช่วยเพิ่มค่า Honour ของเรากลับขึ้นมาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาที่ Honour เราเนี่ยมันเหลือน้อยๆนะครับ ผมก็ดีมากๆเลยครับ ส่วนพวก buff อื่นๆเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็ดีทุกอันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ว่าเราต้องการอันไหน ถ้าเรามีพวกแต้มน้ำศักดิ์สิทธิ์เหลือเนี่ยเราก็สามารถเอาไปซื้อได้นะครับ อย่างเช่นเพิ่มพลังโจมตีลดเลือด monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยให้เราผ่าน Trial ได้ไวมากขึ้นนั่นเองครับ แต่อย่าลืมเหลือพวกแต้มน้ำศักดิ์สิทธิ์ไว้สักหน่อยนะครับ เอาไว้เติม Honour กับพ่อค้าครับ ในกรณีที่ Honour เราเนี่ยลดลงไปเยอะนั่นเองครับ ส่วน debuff หรือว่า affliction ที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะครับ เลี่ยงได้ควรเลี่ยงเลยก็คือ debuff ที่ทำให้พวก relic เราเนี่ยมันไม่มีผลนะครับ อันเนี้ยถ้าโดนมาเนี่ยแทบจะการันตีความพ่ายแพ้เลยนะครับ เพราะว่าพวก Honour Resistance ต่างๆ ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีผลเลยนะครับ แม้แต่ debuff ที่มันลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีผลมากๆนะครับ เพราะว่าทำให้ค่า Honour Resistance แล้วก็ Maximum Honour อะไรต่างๆของเราเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆนะครับ Affliction อีกอันหนึ่งนะครับที่ร้ายแรงพอๆกันเลยก็คือการทำให้เราเนี่ย no defense นะครับหรือว่าไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวกอัตราการหลบหลีกเกราะต่างๆของเราเนี่ยมันจะถูกลดลงไปกลายเป็นศูนย์นะครับ อันเนี้ยคือไม่รู้ว่าถ้าเกิดโดนเข้าไปแล้วเนี่ยจะผ่านยังไงนะ เพราะว่าโดน monster ตีทีนึงก็คือโคตรจุกนะฮะ ก็ไม่ควรที่จะโดนอย่างยิ่งเลยนะครับ อันต่อไปที่ร้ายแรงพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เท่ากับ สอง อันแรกก็คือ Black Smoke ครับ อันนี้จะทำให้เราเห็นห้องลดลงหนึ่งห้องนะครับ หมายความว่าเราจะเห็นแค่ห้องปัจจุบันกับห้องถัดไปเท่านั้นครับทำให้เราวางแผนยากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเจอกับอะไร พวกตระกูล smoke เนี่ยมันจะปิดการมองเห็นของเรานะครับร้ายแรงเกือบทุกอันเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็น Purple Smoke นะครับที่ทำให้เราไม่เห็น Affliction ของห้องนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องโดน debuff อะไร Golden Smoke นะครับที่ทำให้เราไม่เห็น buff นะครับหรือว่า boon นะฮะของห้องนั้นๆครับแต่จะมีอยู่อันนึงนะครับที่ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ก็คือ Red Smoke ครับซึ่งจะทำให้เราไม่เห็นประเภทของห้องนั้นๆนะครับซึ่งประเภทห้องเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะไม่เป็นปัญหากับเราเท่าไหร่นะครับก็คือมี ห้า ประเภทนะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปต้นคลิปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราจะต้องโดน debuff อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราเลือกได้เนี่ยก็ให้โดน Red Smoke ก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ Affliction อีกอันหนึ่งที่เราไม่อยากโดนแน่นอนนะครับก็คือ debuff กระจกครับอันเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราเลือกห้องเนี่ยมันจะไม่ได้ห้องที่เราเลือกเสมอไปนะครับทำให้เราผิดแผนไปหมดเลยนะฮะ เพราะว่าเราต้องการวางแผนของเรานะครับการที่ได้ debuff นี้มาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพังทลายแน่นอนครับ ส่วน Affliction อื่นๆนะครับที่ควรเลี่ยงก็คือพวกที่มันลดค่า maximum honor ของเรานะครับพวกที่มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้แต้มน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับก็ควรเลี่ยงนะฮะ อ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ Affliction ที่มันทำให้พ่อค้าของเราเนี่ยเสนอ choice เหลือแค่ข้อเดียวนะครับก็คือจะขายของแค่อย่างเดียวหรือว่าลดปริมาณการขายของของพ่อค้าเราเนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรโดนในช่วงต้น Trial นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การเล่นตลอดทั้ง Trial ของเราเนี่ยมันเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกเนี้ยไปโดนทีหลังได้นะครับตอนใกล้ๆสู้กับ Final Boss เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อของแล้วนะครับช่วงนั้น สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็อยากพูดถึง Final Boss ของ Trial นิดนึงนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่ว่ามันจะมีท่าที่ต้องระวังอยู่อันนึงนะครับตอนที่มันชาร์จสายฟ้าแล้วก็ยิงรอบๆตัวเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วก็มันจะมีกับดักนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปเหยียบเนี่ยเราจะถูกหยุดเวลานะครับผมซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเราโดนแล้วเราโดนสายฟ้าที่มันยิงมาเนี่ยก็รอดยากมากๆนะครับผมพยายามหลบดีๆครับตอนที่มันยิงมาเนี่ยนะครับก็ให้เราพยายามกลิ้งไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะช่วยหลบการโจมตีนี้ได้ครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขสวัสดีครับ